กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการ Vintage Hit Song ครับ
เมืองนครราชสีมาหรือเป็นที่รับรู้ในชื่อโคราช วิถีชีวิตชาวโคราชโดยทั่วไปไกลจากวัฒนธรรมที่ราบสูงได้แก่กินข้าวเจ้าคลุกปลาร้า นุ่งโจงกระเบนเล่นเพลงโคราชพูดสำเนียงโคราชเป็นต้น น่าจะสืบเนื่องมาจากเมืองนครราชสีมาเนี่ยมีต้นตอมาจากเมืองราชของพ่อขุนผาเมือง และมีความเป็นมาทางสังคมและเศรษฐกิจการเมืองเกี่ยวดองเป็นเครือญาติใกล้ชิด ใกล้ชิดกับรัฐพูดภาษาไทย ลุ่มน้ำเจ้าพระยา คือรัฐอยุธยารัฐสุโขทัยรัฐสุพรรณบุรีไอ้สุพรรณภูมิขออภัยครับ โคราช คนโคราชเนี่ยที่นครราชสีมามีบรรพชนเป็นคนหลายเผ่าพันธุ์นะ ทั้งจากที่ราบสูงที่ราบลุ่มซึ่งปะปนผสมกลมกลืนทางสังคมและวัฒนธรรม สืบเนื่องยาวนานมาเป็นหลายพันปี ต่างกระจายอยู่ตามหุบเขา ทุ่งราบบริเวณต้นแม่น้ำมูลกับลำน้ำสาขา นะโดยมีพื้นที่หลักอยู่ลำตะคองอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา อันเป็นที่ตั้งเมืองเสมาซึ่งเป็นต้นตอหรือว่ารากเหง้าของเมืองนครราชสีมา มีพัฒนาการหรือความเป็นมาอย่างสรุปนะครับเบื้องต้นก็มี หมู่บ้าน สามพัน ปี นะหมู่บ้าน สามพัน ปี นะสูงสูงเนินเนี่ยมีคนหลายเผ่าพันธุ์ อยู่รวมกันอ่าเป็นหมู่บ้าน สามพัน ปีมาแล้วนับถือศาสนาผี มีหินตั้ง ทำการเกษตรแบบดั้งเดิม มีประสบการณ์ถลุงเหล็กทำเครื่องมือเครื่องใช้ คนหลายเผ่าพันธุ์เหล่านี้เนี่ยไม่มีหลักฐานว่าพูดภาษาอะไรกันบ้างแต่ทั้งหมดเนี่ยล้วนเป็นบรรพชนกลุ่มหนึ่งของคนไทยทุกวันนี้ อ่ะและอีกอย่างหนึ่งก็บ้านเมืองนะราว หนึ่งพันห้าร้อย ปีมาแล้วนะชุมชนหมู่บ้านที่มี อยู่ก่อนเหล่านั้นเนี่ยเติบโตเป็นบ้านเมืองราว หนึ่งพันห้าร้อย ปีมาแล้วหรือว่าหลังพุทธศักราช หนึ่งพัน เริ่มรับศาสนาพุทธพราหมณ์ฮินดูจากอินเดียซึ่งเข้าไทยทางภาคกลาง ลุ่มน้ำแม่กลองท่าจีน นะผ่านเมืองละโวแล้วก็เมืองศรีเทพ เข้าลำตะคองสูงเนินแล้วก็ ขุดคูน้ำ คันดินสืบจนทุกวันนี้เรียกเมืองเสมานั่นเอง
อืม มีศิลาด้วย นะพบศิลาชื่อ
นะฮะ
ศรีจนาสะ และจนาสะปุระ
อืม
นะเป็นชื่อเมืองทางการเมืองของเสมา
อ่า
พักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ